วันนี้แก้วมีสูตรทำสามดาวบ้านสิบสำหรับใช้ใน War และ War League มาฝากเพื่อนๆให้ได้ลองใช้กัน วันนี้แก้วขอนำเสนอสูตรอิเล็กโทนลาวาลูนเป็นการใช้น้ำยาโคลนกับมังกรไฟฟ้าและลาวาลูนแก้วได้ใส่ลิงก์จัดฐานไว้ในคำอธิบายกดที่ลิงก์เพื่อใช้ฐานเซตนี้ได้เลยครับ เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีให้ชมนะครับได้ชมกันการที่เราจะเข้านะครับเราจะเข้าที่ queen ก็ดูนะครับว่า queen อยู่ตรงไหนและตรงนั้นนะครับมันมีป้อม X-Bow ลาวาหรือเปล่านะครับเราก็จะเข้าไปโจมตีกันซึ่งแก้วจะเข้าด้านซ้ายมือนะครับเพราะ queen อยู่ด้านซ้ายของบ้านครับโดยเราจะใช้บอลลูนครับลงไปสองตัวก่อนครับก็จะปล่อยบอลลูนลงไปสองตัวนะครับเพื่อเช็คกับดักแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบลงไปนะครับจากนั้นเราจะใช้น้ำยาโคลนครับลงไป ก็จะใช้น้ำยาโคลนน้ำยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินฟโนเลย ก็จะโจมตีควีนได้นะครับบริเวณด้านนี้ก็จะพังลงไป เดี๋ยวเราจะเข้าด้วยลาวาลูนกันครับโอเคมังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับก็พังไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถือว่าเยี่ยมเลยจากนั้นครับเราจะเข้าเราก็ต้องดูนะครับว่าเครื่องกวาดอากาศที่เหลือนะครับมันเป่าไปด้านไหนจากภาพนะครับมันเป่าไปด้านบนเราก็อาจจะใช้ลาวาลูนด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าด้านขวานะครับเพราะว่าป้อม X-Bow ครับอยู่ด้านขวาเราควรที่จะพังมันให้ลงไปก่อนเนาะ โดยแก้วจะเข้านะครับก็จะปล่อยคิงลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ปล่อยควีนลงไป เดี๋ยวเราจะเข้ากันนะครับโดยแก้วเข้าด้านขวานะครับการเข้าก็ง่ายๆเลยนะครับปล่อยลาวาไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปที่อาวุธนะครับประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับแล้วแต่น้ำหนักมือโอเค ลาวาเข้าไปนะครับเราปล่อยลาวาไปเพิ่มแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป ด้านขวาครับนั่นเองแล้วก็ด้านล่างครับเราใช้ลาวาลงไปใช้บอลลูนลงไปนะครับให้หมดเลยแล้วก็ใช้มินเนี่ยนที่มีนะครับลงไป เป็นหน้ากระดานเลยครับโอเคจากนั้นเราจะใช้ยาแช่แช่ไปที่ป้อมลาวานครับแล้วก็ใช้น้ำยาวิ่งไวลงไปหนึ่งขวดเลย ก็จะเข้าไปนะครับแต่ป้อมเครื่องกวาดอากาศครับมันเป่ามาได้ ก็ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเราสามารถที่จะโจมตีได้เหมือนกันพอเรามีบอลลูนเยอะนะครับก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นั่นเองโอเคบอลลูนก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านซ้ายรวมถึงจะไปที่ป้อมภูด้านบนด้วย โอเคจะเข้าไปนะครับแล้วก็มีมาด้านล่างโครงกระดูกที่ออกมานะครับเราสามารถที่จะใช้ยาพิษไปจัดการได้นะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีฐานเฝ้าแคนก็เก็บยาพิษนะครับไว้ใช้กับโครงกระดูกนั่นเอง และเราก็จะได้สามดาวนะครับอย่างที่ผู้ชมเห็นกันครับเห็นไหมว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับกับการใช้สูตรอิเล็กโทนลาวาลูนเดี๋ยวแก้มีชมอีกสองตานะครับจะได้ดูแนวทางต่างๆครับเราไปชมกันเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับเจ้าบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่แออัดมากๆเลยนะครับอาวุธสิ่งก่อสร้างนะครับอยู่ติดกันเลยเราจะเข้ากันครับโดยจะเห็นว่าควีนครับอยู่ด้านขวามือและป้อมเครื่องกวาดอากาศครับเป่าไปด้านบนกับเป่าไปด้านล่างครับฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าด้านขวาได้ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะเข้าชมกันก็จะใช้บอลลูนลงไปสองตัวนะครับแล้วก็ใช้เรือเหาะรบลงไปนะครับด้านขวามือเราจะโคนนะครับเข้าไป ก็จะเข้าไปนะครับปล่อยน้ำยาโคลน น้ำยาบ้านครับลงไปแช่ไปหนึ่งทีนะครับตรงนี้เลย โอเคเราก็จะโจมตีได้นะครับมาดูกันว่าเราจะได้ป้อมลาวาหรือไม่นะครับดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้ป้อมลาวานะครับอาจจะยากเหมือนกันนะฉะนั้นนะครับเราอาจจะต้องวางแผนเพิ่มนะครับว่าจะเข้ายังไงดี โดยแก้มองว่านะครับเราควรที่จะเข้าด้านขวานะครับเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมแอร์สวีเปอร์นะครับเราใช้ King ลงไปก่อนแล้วปล่อย Queen ครับลงไปด้านขวา แล้วก็ King จะไปด้านซ้ายหรือเปล่านะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง King จะไปนะครับ Queen จะไปด้านขวา แล้วก็จะยังไง โอ้ Queen เดินไปด้านซ้ายนะครับแสดงว่าเราจะต้องเข้าแล้วนะครับโดยแก้วจะเข้านะครับบอกเลยนะครับว่าแบบนี้ค่อนข้างยากครับว่าว่าจะเข้าไปโจมตีนะครับโดยแก้วเข้าด้านล่างนะครับปล่อยลาวาไปหนึ่งตัวปล่อยบอลลูนลงไปนะครับสี่ สี่นะครับแล้วก็สี่โอเคนะครับเราใช้ลาวาไปเพิ่มนะครับแล้วก็ปล่อย ลาวาลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยบอลลูนลงไป อ๋อสองตัวนะครับจุดละสองตัวเพราะว่าเราใช้จะหมดแล้วนะครับเราใช้วิ่งไวลงไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะแช่ไปนะครับโดยแก้วมองว่าปล่อยบอลลูนไปด้านซ้ายสามตัว ใช้มินเนี่ยนนะครับลงไปให้หมดเลย แล้วก็จะแช่ไปที่ป้อม X-Bow Inferno นะครับที่มีลงไปด้านซ้าย ก็จะแช่ไปนะครับยาพิษเก็บไว้เพื่อเจอกับโครงกระดูกอากาศนะครับที่ลอยออกมานี่นะครับมีก็ปล่อยยาพิษลงไปก็จะช่วยได้นั่นเอง โอเคเราโจมตีป้อม Inferno ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับส่วนนี้อาจจะต้องอาศัยการฝึกซ้อมเยอะๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมซ้อมเยอะแล้วนะครับในวอลนะครับไม่ว่าจะจัดแบบไหนรับประกันเลยนะครับผู้ชมจะไม่พลาดสามดาว มาชมไม้สุดท้ายดีกว่านะครับเห็นบ้านนี้อยากตีชมกันนะครับก็เป็นบ้านเก่าแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับทรงนี้แต่ว่าผู้ชมอาจจะเจอนะครับเดี๋ยวจะตีชมกันครับว่าเข้ายังไงนะครับควีนอยู่ด้านบนออกไปตรงกลางครับเราไม่สามารถที่จะเข้าด้านซ้ายได้นะครับเพราะว่าเครื่องกวาดอากาศนะครับมันคุมอยู่เราเข้าด้านบนได้นะครับโดยเราปล่อยบอลลูนไปสองตัวนะครับแล้วก็ใช้เรือเหาะรบเข้าไปนะครับจากนั้นเราจะปล่อยยาโคลงไปนะครับก็ดูจังหวะสำคัญนะครับว่าเรือเหาะรบนะครับมันจะพังเมื่อไหร่ ยาโคลนยาบ้ายาแช่ปล่อยฐานออกมา โอเคเราก็จะโจมตีควีนและโจมตีป้อมอิฟโรได้นั่นเองก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือเราต้องคิดให้ออกนะครับว่าเราจะพังตรงไหน และมังกรไฟฟ้าไปด้านบนนะครับโดยแก้วคิดว่าแก้วจะทำการเคลียร์ทางด้านขวานะครับที่ป้อม X-Bow ให้พังลงไปนะครับโดยแก้วใช้ King ลงไปก่อนปล่อย Queen ลงไปนะครับแก้วจะพังโซนนี้ให้พังลงไปแล้วก็จะเข้ากันนะครับโดยเพื่อไม่เสียเวลานะครับแก้วทำการใช้ minion ลงไปนะครับเพื่อที่จะ โจมตีนะครับเพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดเลยนะครับจะได้ไม่ไม่เสียเวลานะครับเราใช้มาริทูดาเลยนะครับเพื่อที่จะดึงให้ King นะเป็นตัวแท้งลงไปด้านล่างครับแล้ว Queen สามารถที่จะโจมตีป้อมภูได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยลาวาจะไม่มาแล้วนะครับแล้วก็ Queen จะโจมตีป้อม X-Bow ครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับแต่ว่า Queen ไปด้านบน โอเคเราจะเข้ากันนะครับโดยแล้วก็จะเข้าแบบตามเข็มนาฬิกานะครับโดยแล้วปล่อยลาวาลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป ใช้วิ่งไวลงไปช่วยนะครับแล้วก็ปล่อยลาวาไปเพิ่ม อ่ะปล่อยบอลลูนลงไปนะครับเราเจออินฟโนห้าเส้นนะครับอาจจะยากหน่อยนะครับก็ใช้ยาแช่นะครับแช่ไป โอเคเราแช่ไปที่อินฟโนห้าเส้นแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะหมดเวลาก่อนหรือเปล่าบอลลูนเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีแล้วเหลือบอลลูนอยู่สองตัวนะครับปล่อยไปที่ป้อมธนูละกันโอเคทางเราก็จะเข้ามานะครับโดยเรายังคงเหลือลาวาอยู่นะครับที่อยู่ตรงกลางก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับโดยเราใช้มินเนี่ยนเนี่ยเก็บเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้อาจจะใช้หลายตัวหน่อยนะครับเพราะเป็นที่เก็บทองคำมันจะมีเลือดเยอะนะครับก็ต้องใช้มินเนี่ยนหลายตัวจากนั้นครับบอลลูนจะเข้าไปแล้วเหลือยาพิษนะครับก็ดูนะครับว่าจะมีโครงกระดูกอากาศออกมาหรือไม่ ไม่มีเราก็ปล่อยไปที่ปราสาทแคนนะครับในสวักโชว์นะครับโอเคเราก็จะได้สามดาวนะครับคุณผู้ชมคงจะได้ไอเดียในการโจมตีแล้วนะครับแก้วก็จะหาสูตรเจ๋งๆแจ่มๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับให้ได้ลองเล่นกันครับแล้วเนี่ยและนี่ก็เป็นสูตรทำสามดาวบ้านสิบด้วยอิเล็กโทนลาวาลูนครับหากใช้แล้วดีไม่ดีอย่างไรกลับมาคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับหากคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมผมชมซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้นะครับมาพัฒนาช่องดีขึ้นไปรวมถึงนำมาแจกด้วยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับใช้โค้ดแก้วกล้าจะเป็นอะไรที่เยี่ยมเลย ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจริงๆแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ